เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์องค์กรแห่งการให้และจิตอาสาพึ่งพาได้ของประชาชนบรรเทาทุกข์บำรุงสุขบำบัดโรคกำจัดภัยคือภารกิจหลักของเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทางด้านร่างกายและจิตใจตลอดทรัพย์สินด้วยเหตุนี้เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์นำ โดยนางมัทนาชื่นตานายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุรินทร์พร้อมผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดที่ปรึกษาคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับสถานีกาชาดที่ 1 จังหวัดสุรินทร์และสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 โดยการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่เยี่ยมสร้างขวัญให้กำลังใจและมอบสิ่งของณทางเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ได้ลงไปเยี่ยมพี่น้องประชาชนตามศูนย์พักพิงชั่วคราวตามแผนอพยพประชาชนกรณีภัยทางอากาศในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จำนวน 140 แห่งและจำนวนผู้อพยพจำนวน 55,867 คนโดยมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์จากเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ร่วมสถานีกาชาดที่ 1 จังหวัดสุรินทร์และชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมีสิ่งของที่จำเป็นที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมไม่ว่าจะเป็นของใช้ส่วนตัวเครื่องนุ่งห่ม เครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารผ้าห่มเสื่อมุ้งหมอนชุดอนามัยผ้าอ้อมสำเร็จรูปนมผงสำหรับเด็กและยาสามัญประจำบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบเลี้ยงผู้ประสบภัยพิบัติดังกล่าว และทางสภากาชาดไทยได้จัดทีมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้าให้บริการตรวจรักษาเบื้องต้นดูแลสุขภาพจิตนะคะมีการจ่ายยาการปฐมพยาบาลการตรวจสุขภาพอนามัยเพื่อป้องกันโรคติดต่อมีการคัดแยกกลุ่มผู้ป่วยเปราะบางและเด็กนอกจากนั้นทุกภาคส่วนราชการได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่อสช.บริษัทอภประอสมและอพมในการอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ประสบภัยพิบัติเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 สภากาชาดไทยได้พิจารณาจัดตั้งครัวเคลื่อนที่สภากาชาดไทยโดยเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ในพื้นที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ เนื่องจากมีการอพยพจากจุดพักพิงชั่วคราวอำเภอปราสาทอำเภอกาบเชิงมายังอำเภอจอมพระจำนวนประมาณ 2,100 คนโดยใช้งบประมาณจำนวน 400,000 บาท รวมทั้งได้ให้ความช่วยเหลือและเยี่ยมสร้างขวัญให้กำลังใจให้กับทหารที่บาดเจ็บในครั้งนี้ด้วย